สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ sarathai นำพันไม้ยอดนิยมมาฝากค่ะ นั่นก็คือต้นโป๊ยเซียนค่ะ ต้นโป๊ยเซียนต้นเนี้ยมีหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นพันธุ์นี้นะคะ ดูก่อนดูก่อน ประโยชน์หลักๆของโป๊ยเซียน คือให้ความสวยงามในฐานะไม้ดอกไม้ประดับ ประเภทปลูกในกระถาง แต่ว่าโป๊ยเซียนยังมีประโยชน์ทางด้านจิตใจด้วยนะคะ คือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เสริมสิริมงคล ป้องกันอันตรายประจำบ้าน และยังมีคุณสมบัติเป็นต้นไม้เสี่ยงทายด้วยนะคะ ยิ่งออกดอกมากก็ยิ่งมีลาภมากค่ะ โป๊ยเซียน ปัจจุบันได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จนมีความงดงามกว่าในอดีตมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของต้น ขนาดและรูปแบบของดอก สีของดอก จำนวนช่อของดอก ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม เป็นไม้มงคล บางคนเชื่อว่าเป็นไม้เสี่ยงทาย เพราะถ้าหากใครปลูกต้นโป๊ยเซียนออกดอก8ดอก ก็จะมีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง หรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น เคยได้ยินคนโบราณเล่าว่า หากครอบครัวใดปลูกต้นโป๊ยเซียนเอาไว้หน้าบ้าน ต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยชักนำโชคลาภมาให้สมาชิกทุกคนภายในบ้าน และยังเชื่ออีกว่า ต้นโป๊ยเซียนยังช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าของ และครอบครัวให้มีแต่ความสงบสุข เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นเป็นตัวแทนของเทพเจ้า8องค์ ที่คอยคุ้มครองให้มนุษย์สงบสุข และมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คำว่าโป๊ยเซียน ก็แปลว่า8เซียนนั่นเองค่ะ หรือว่าเทพเจ้า8องค์นั่นเอง มีใครกันบ้าง ก็มี1เซียนแห่งยาและการรักษาโรค 2เซียนแห่งความเข้มแข็งกล้าหาญ 3เซียนแห่งความมั่นคงค้าขายร่ำรวย 4เซียนแห่งความมีเสน่ห์เป็นที่นิยมรักใคร่ 5เซียนแห่งศิลปินที่มีผู้นิยมมากมายและมีความอุดมสมบูรณ์ 6เซียนแห่งความสวยงาม อายุยืนและมีสติปัญญาดี 7เซียนแห่งนักประพันธ์และนักกวีที่มีชื่อเสียง 8เซียนแห่งชัยชนะ เพื่อมิให้ภูตผีปีศาจคนพาลมาก้ำกายรบกวนค่ะ โป๊ยเซียนมีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นอวบน้ำ เป็นเหลี่ยมบิดงอเป็นเกลียว มีหนามแหลมติดอยู่เป็นจำนวนมากที่ลำต้น และมียางขาวทุกส่วนของลำต้น ใบเรียงสลับที่ปลายยอดและกิ่ง ใบเดี่ยวรูปรี แกมขอบขนานหรือรูปไข่กลับ ยาวประมาณ 2.5 ถึง 6 เซน กว้างประมาณ 1.25 ถึง 2.5 เซนติเมตร ปลายใบเป็นติ่งหนาม ขอบใบเรียบมีสีม่วงแดงเล็กน้อย ผิวใบเรียบเนื้อใบนิ่ม ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบและปลายกิ่ง ช่อดอกประกอบด้วย 2-8 ดอกย่อย มีกลีบประดับสีต่างๆ 2 อันประกบ เป็นรูปถ้วย ปลายแยกเป็นกลีบโค้งคล้ายเดือนเสี้ยว ดอกสมบูรณ์เพศ ไม่ค่อยมีผล การขยายพันธุ์โป๊ยเซียน สามารถปลูกได้ด้วยวิธีการปลูกด้วยเมล็ด และวิธีการปักชำกิ่ง แต่โดยทั่วไปจะใช้วิธีการปักชำกิ่งมากที่สุด เนื่องจากกิ่งชำออกราก และติดรวดเร็วมาก เมื่อเทียบกับการปลูกด้วยเมล็ด และยังให้ต้นที่ค่อนข้างเตี้ย รวมถึงทำให้รวดเร็วและได้จำนวนมากในเวลาไม่กี่วันค่ะ ความพิเศษของต้นโป๊ยเซียนต้นนี้นะคะ คือออกดอกมาเป็นสีเขียวคล้ายใบค่ะ เมื่อแย้มเป็นลายค่ะ ดอกมีสีเหลือง สีส้ม สีเขียว เมื่อบานเต็มที่กลายเป็นฐานรองดอกค่ะ ให้ดอกใหม่ออกช่อดอกซ้อนบานชั้นที่2ขึ้นมา คล้ายกับผีเสื้อหลากสี สวยงามอลังการเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ